สวัสดีครับ ลองรีวิวนะครับ วันนี้จะพามารีวิว BMW F สิบเอ็ด ห้าสองศูนย์ ดีเซลครับ ตัว M Sport นะครับ เป็นตัวแวนนะครับ หลังคาแก้ว เดี๋ยวผมพาดูรอบๆ กันชนเดิมนะครับ M Sport โรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น Night View นะครับ มีเป็นบางคัน แล้วแต่ติ๊ก option ล้อ BBS LM-R แท้นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ครับ ยางเบิกนะครับ มีใบเสร็จหมดนะครับ ให้ดูด้านหลังฝาท้ายไฟฟ้าครับ สามารถจะเปิดปิดตรงนี้ได้ ปลดล็อกก็ได้นะครับ ม่านจะมีตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สามารถดึงได้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดึงมาเกี่ยวข้างบนได้ครับ เบาะด้านหลังพับยังไง กดตรงนี้ได้เลย ดึงปุ๊บมันก็จะพับลงไปเลยครับ ผมให้ดู เบาะเป็น comfort seat นะครับ จอใหญ่แล้ว ผมให้สังเกตตรงนี้นิดนึง นี่ครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มกดและเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และปุ่มนี้ครับ Lane Change Lane Keep Night View HUD Head Up Display ครับ มีครบหมดเลยครับ เบาะ comfort จะเป็นอย่างนี้ครับ สามารถปรับได้เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นเบาะ สิบแปด way ครับ ผมให้ดูด้านหลังครับ สังเกตตรงกลางคอนโซลนะครับ กลางคอนโซลหน้า ตัวนี้จะเป็น แอร์โซนนะครับ และจะมีแอร์เสาตรงนี้ด้วย ปรับได้นะครับ ลมออกจริงนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็น สาม จอครับ ถ้าถามว่า สาม จอเนี่ย รีโมทมันอยู่ตรงไหนในการเปิด เวลาเปิดอ่ะ กดตรงนี้นะครับ นี่ พวกนี้จะเป็นเปิด แต่เวลา control อ่ะ รีโมทจะอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ ถ้าหายก็อันละไม่กี่พันหรอกครับ พามาดูในห้องเครื่องครับ ตัวนี้เป็น สี่ สูบ สองพัน ซีซี นะครับ เป็นดีเซลครับ สังเกตดูเนี่ยครับ บี เอ็ม สังเกตง่าย ฝาพ่นไหม เนี่ยครับ เนี่ยไม่เคยพ่น สติกเกอร์อยู่บนสี น็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยครับ แผงพวกนี้ยังสวยอยู่ครับ ขอบยางต่างๆอะไรพวกนี้ครับ คือเปลี่ยนมาหมดแล้ว ระบบแอร์ก็เปลี่ยนมาแล้วครับ มูเลน่าก็เปลี่ยนแล้ว คือคันนี้มีใบเสร็จอยู่ประมาณแสนหนึ่งอะครับ ที่ service เพิ่ง service ไปด้วย อธิบายก่อน ด้วยความที่ว่ารุ่นนี้มันมีตั้งแต่ประมาณล้านสองล้านสาม ไปยันถึงล้านหกล้านเจ็ดประมาณนี้ครับ คันนี้เนี่ยมี HUD lane keep land change Night view กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นหลังคาแก้วนะครับ มีล้อ ล้อก็แสนกว่าบาท เบรกก็ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน แล้วก็ service ไปอีกแสนหนึ่ง ราคาขายเนี่ย คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านห้าหมื่นครับ สนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า สอง ห้า ห้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็มีรถตู้รถ บี เอ็ม Benz ประมาณนี้มารีวิวให้ดูตลอดครับ ขอบคุณครับ